สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่วุฒิและทีมงานนะครับในการเตรียมตัวสอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งใน ทุกเช้าวันพฤหัสนะครับเราก็จะมา ดูแนวข้อสอบมาฝึกทำข้อสอบไปด้วยกันนะครับ ใน เรื่องของ สมรรถนะนะครับที่อยู่ในหลักสูตรของการสอบเนี่ย ซึ่ง ท่านที่สอบใน ประเภท อำนวยการท้องถิ่นในระดับต้น ระดับกลาง ท่านจะต้อง สอบข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบปรนัย นะครับที่เป็นข้อสอบแบบปรนัยเนี่ยอยู่70ข้อ70คะแนน ใน ข้อสอบแบบปรนัยนะครับ ตามประกาศ ระบุเอาไว้ว่า ในข้อสอบแบบปรนัยเนี่ย ดูตรงนี้ คนที่สอบในประเภทอำนวยการท้องถิ่นในระดับต้นในฐานะผู้อำนวยการกองในระดับต้นแล้วก็หัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้น แล้วก็ประเภทอำนวยการท้องถิ่นในระดับกลางแล้วก็ประเภทบริหารท้องถิ่นในระดับกลาง ในฐานะปลัดแล้วก็ผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่านจะสอบข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบปรนัยให้ทดสอบสมรรถนะ ทางด้านการบริหารเนี่ยอยู่4ด้าน ก็คือด้านแผนงาน ด้านการบริหารงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลแล้วก็ด้านการบริหารทรัพยากรแล้วก็งบประมาณ ซึ่งในข้อสอบใน4ลักษณะงานนี้เนี่ย นะครับก็จะมี ข้อสอบอยู่ที่70คะแนน ก็จะไปเป็นไปตาม มาตรฐานกำหนดตำแหน่งในตำแหน่งที่ท่านสมัครเข้ารับการสรรหา วันนี้นะครับพี่วุฒิและทีมงานจะนำพาท่านมา ทำความเข้าใจในการทำข้อสอบ ในข้อสอบในการประเมินลักษณะงาน4ด้าน สมมุติว่าในข้อที่1นี้นะครับข้อสอบถามว่า ข้อใดเป็นสมรรถนะ ทางการวางแผนงานโครงการ หรือว่าแผนการปฏิบัติงาน รวมทั้งเป้าหมายและก็ผลสัมฤทธิ์ของ หน่วยงาน ที่ถูกต้องมากที่สุด ทุกข้อเป็นคำตอบที่มี ความถูกต้องทั้งหมดนั่นแหละ แต่เพียงถามว่าข้อไหนที่ถูกต้องมากที่สุด ใน คำถามนี้นะครับข้อที่ถูกต้องมากที่สุดเนี่ย การวางแผน งานโครงการหรือว่าแผนปฏิบัติงานเนี่ย ซึ่งในพระราชบัญญัติการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีในมาตราที่ 9 ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าในการที่หน่วยงานราชการจะปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยจะต้องมีแผนในการปฏิบัติงาน คำถามในข้อนี้ถามว่าแผนปฏิบัติงานเนี่ย เพื่ออะไร การวางแผนงานโครงการก็เพื่อที่จะให้ แผนนั้น สามารถที่จะ ใช้ในการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เขาจึงมีแผน คำตอบใน ช้อยกอไก่เนี่ยเรียกว่ามีประสิทธิภาพอันนี้ก็ถูกนะแต่ว่า ยังไม่ถึงที่สุดครับ ในการวางแผนการปฏิบัติงานเนี่ย หรือการกำหนดเป้าหมายหรือกำหนดผลสำเร็จของงานความสำเร็จของการกำหนดผลสำเร็จของงานเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้หน่วยงานนั้นเนี่ยปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในข้อที่1คำตอบที่ถูกต้องเนี่ยให้ตอบข้อ งองูนะครับ ในข้อที่2การควบคุมดูแลตรวจสอบติดตามให้คำแนะนำแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข เป็นสมรรถนะในเรื่องของอะไร การควบคุมตรวจสอบติดตาม การให้คำแนะนำแล้วก็ปรับปรุง ต่างๆนั้นเป็นเรื่องของ ทางด้านการบริหารครับ ซึ่งลักษณะงาน ในด้านการบริหารงานของท่านนั้นจะต้อง เป็นไปลักษณะที่การบริหารงานนั้นต้องเป็นการควบคุมการดูแล การตรวจสอบการติดตาม และก็การให้คำแนะนำปรับปรุงแก้ไขในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของท่าน ถือว่าเป็นลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการบริหาร ในข้อที่2ตอบข้อขอไข่ ในข้อที่3ครับ ในสมรรถนะในเรื่องของ ความสามารถในการควบคุมการตรวจสอบการติดตามการให้คำแนะนำการปรับปรุงแก้ไข ทำเพื่ออะไร ซึ่งเป็นลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการบริหาร การบริหารงานเนี่ยท่านจะต้องไปควบคุมตรวจสอบติดตามให้คำแนะนำ แต่การควบคุมตรวจสอบติดตามนั้น ก็เพื่อให้การทำงานนั้น เกิดผลผลิตตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ ทุกอย่างมันก็จะมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน ท่านวางแผน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด แล้วทางด้านการบริหารก็เอาแผนที่ท่านวางไว้ไปปฏิบัติ แล้วก็ควบคุมดูแลตรวจสอบติดตามให้เป็นไปตามแผนเพื่อให้เกิดผลผลิตตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ คือเกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดเอาไว้ ให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ ในข้อที่3ตอบข้อคอควาย ในข้อที่4ครับ สมรรถนะในเรื่องของการจัดระบบงาน และก็อัตรากำลังเจ้าหน้าที่ อันนี้เป็นเรื่องของลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับ การบริหารทรัพยากรบุคคลครับ ซึ่งจะต้องมีการจัดระบบงาน จัดอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ ในหน่วยงานของท่าน ให้สอดคล้องกับภารกิจ เพราะใน ภารกิจของท่าน ที่ดำเนินการเนี่ยจะต้องจัดกำลังคนจัดเจ้าที่ ให้สอดคล้องกับภารกิจครับ ซึ่ง การจัดระบบงานการจัดอัตรากำลังเจ้าที่ในหน่วยงานให้สอดคล้องกับภารกิจเนี่ยก็คือจะต้องเป็นไปเพื่อ การปฏิบัติราชการให้เกิดประสิทธิภาพและก็เกิดความคุ้มค่า ในข้อที่4ให้ตอบข้อ กอไก่นะครับ ในข้อที่5ครับ ในข้อที่5จะพูดถึงเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคล การบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยซึ่งเป็นลักษณะงานด้านที่3ในการ ในลักษณะงานในหน้าที่ของท่านนะครับ ในด้านของการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ย ก็ทำเพื่อให้เกิด ประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่า ซึ่งการจัดการ ระบบงานแล้วก็การจัดอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานให้สอดคล้องกับภารกิจในหน่วยงานเนี่ยก็คือเพื่อที่ให้เกิดการปฏิบัติงาน ในระบบราชการที่เกิดความคุ้มค่าเกิดประสิทธิภาพในการทำงาน ใน ข้อที่5นะครับ ก็คือข้อกอไก่ เพื่อให้เกิดการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพและก็เกิดความคุ้มค่า ในข้อที่6ครับ สมรรถนะในเรื่องของการวางแผนการใช้ทรัพยากรและก็งบประมาณ สมรรถนะในการวางแผนการใช้ทรัพยากรและก็งบประมาณของหน่วยงาน ข้อไหนถูกต้อง สมรรถนะในการวางแผนการใช้ทรัพยากรและก็งบประมาณของหน่วยงานนะครับจะต้องสอดคล้องกับนโยบาย สอดคล้องกับพันธกิจ และก็เป็นไปตามเป้าหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในข้อที่6เนี่ยให้ตอบข้อ งองูนะครับเพื่อสอดคล้องกับนโยบายกับกิจกับพันธกิจ แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นี่ก็เป็นสมรรถนะเรื่องของการวางแผนการใช้ทรัพยากรแล้วก็งบประมาณ ซึ่งคำว่าทรัพยากรนั้นเนี่ยก็เรื่องของเวลาเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ในคำถามที่ 7 ถามถึง ข้อไหนเป็นสมรรถนะในเรื่องของการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณ ข้อที่เป็นสมรรถนะเรื่องของการบริหารทรัพยากรและงบประมาณเนี่ยคือเรื่องของการวางแผนการใช้ทรัพยากรและก็งบประมาณของหน่วยงาน แล้วก็เรื่องของการติดตามการตรวจสอบการใช้ ทรัพยากรและก็งบประมาณนะครับในข้อที่7เนี่ยก็ตอบข้อคอควายนะครับทั้งกอไก่แล้วก็ขอไข่ นะครับซึ่งคำว่าสมรรถนะเนี่ย ก็คือเรื่องของ ความรู้ในเรื่องของความสามารถเรื่องของประสบการณ์ ซึ่งสมรรถนะนั้นส่วนหนึ่งที่เกิดจากพรสวรรค์ หรือเป็นสิ่งที่ติดตัวท่านมา ท่านอาจเห็นว่าคนบางคนนั้นมีความสามารถในแต่ละด้าน ที่โดดเด่น นั่นก็คือเป็นสมรรถนะในแต่ละด้านที่เขาอาจจะได้จากพรสวรรค์ เรื่องของ มีคนบางคนที่มีความสามารถในการเล่นมายากลได้ บางคนที่มีความสามารถในการร้องเพลงได้ มีความสามารถมีทักษะพิเศษที่เป็นเรื่องของพรสวรรค์ก็เป็นสมรรถนะที่เกิด มาโดยพรสวรรค์หรือโดยมาตั้งแต่กำเนิดของเขา แต่ส่วนหนึ่งที่เกิดจากการเรียนรู้ที่เกิดจากการพัฒนา ฉะนั้นการประเมินสมรรถนะ ทักษะ ที่เป็นประสบการณ์ของท่าน ทักษะที่เกิดจากการพัฒนาของท่านมีส่วนที่ เติมเต็ม ในการประเมินในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ในการเตรียมตัวในการสอบในรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูตามประกาศรับสมัครสอบเนี่ย ในผู้ที่สอบในระดับกลาง ในระดับต้น ในลักษณะงานในหน้าที่ของท่านที่ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจเนี่ย นะครับ สำคัญครับ เพราะนอกเหนือจากที่ท่านจะมาทำเตรียมตัวเพื่อใช้ในการสอบข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบปรนัยแล้วเนี่ย ใน การนำเสนอวิสัยทัศน์ของท่าน ท่านจะต้อง เขียนถึงลักษณะงานตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของท่าน4ด้านอยู่ในหลักการและเหตุผลในเรื่องของการทำวิสัยทัศน์ของท่านด้วย แล้วก็ในการสอบที่เป็นข้อสอบแบบอัตนัยเนี่ยเห็นไหมครับ ในข้อสอบแบบอัตนัยเนี่ยที่บอกว่ามี30คะแนนเนี่ยก็ต้องไปตามขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการทดสอบเกี่ยวกับงานในหน้าที่ ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง เนี่ยไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องดูอะไรมากเลยครับ เนี่ยงาน4ด้านนี้ท่านทำความเข้าใจให้ละเอียดทุกกระเบียดนิ้วทุกตัวอักษรทุก คำแล้วก็ไปขยายความตีความสร้างความเข้าใจในงาน4ด้านตามลักษณะงานของท่านเนี่ยให้เข้าใจ ท่านก็จะประสบความสำเร็จในการสอบในรอบนี้นะครับ ในการเติมเต็มประสบการณ์ในการเติมเต็มตัวอย่างข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบนี้ท่านสามารถที่จะ ติดตาม การ เตรียมตรวจสอบได้นะครับด้วยการสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป เอาไว้ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันนะครับเมื่อท่านเข้าไปในกลุ่มแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะแชร์หรือพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆได้นะครับ คุยกันในกลุ่มได้ใครมีข้อมูลอะไรที่จะมาแชร์มาบอกกล่าวกันก็สามารถสื่อสารกันในกลุ่มรายนี้ได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงคนที่มี Open Chat เนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าไปใน Open Chat และค้นหาคำว่าพี่วุฒินะครับท่านเจอกลุ่มไหนที่ท่านสนใจท่านก็เข้าไปในกลุ่มที่ท่านสนใจใน Open Chat นะครับหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ท่านก็ กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเนี่ยมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก็จะมา บอกกล่าวให้ท่านใน YouTube นะครับ ใน YouTube เนี่ยก็จะมีอยู่3ลักษณะของ YouTube นะครับก็จะมี YouTube ที่เป็น YouTube ที่เผยแพร่สาธารณะ อย่างในคลิปนี้ที่ท่านเห็นผมอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น YouTube ที่เผยแพร่สาธารณะ แล้วก็อีก ส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็น YouTube ที่ไม่ได้เผยแพร่สาธารณะ ก็จะใช้ในการ เรียนออนไลน์ที่ นอกเหนือจากที่เห็นในสาธารณะแล้วเนี่ยก็จะมี YouTube ที่ไม่เป็นสาธารณะที่ใช้ในการ เรียนออนไลน์ในห้องเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็ยังมี YouTube ที่เป็น YouTube ส่วนตัวที่ดูได้เฉพาะคนที่เป็นสมาชิก อีกส่วนหนึ่งก็จะมีหลากหลายช่องทางนะครับงั้นท่านที่เจอ คลิปนี้ครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็น YouTube ที่เผยแพร่สาธารณะ นะครับรวมไปถึงท่านอยากได้ตัวอย่างข้อสอบที่ไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะครับท่านก็สแกน QR code ตรงนี้นะครับได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ในกลุ่มนี้ให้ เป็นตัวอย่างข้อสอบที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้แหละก็จะเอาไปไว้ในกลุ่มนี้นะครับท่านสแกน QR code นี้เข้าไปแล้วก็จะเอาไปไว้ในกลุ่มหรือคนที่เข้ามาในกลุ่มภายหลังจากที่ชมไลฟ์สดแล้วเนี่ยท่านก็ไปดูในโน้ตกลุ่มเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ดูในโน้ตกลุ่มนะครับแล้วก็จะเอาไปแปะไว้ในโน้ตกลุ่มให้ นอกจากข้อสอบที่7ข้อตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีเนี่ยอย่างตัวอย่างในเรื่องของการประเมินสมรรถนะ ในเรื่องของ ด้านการวิเคราะห์ และการบูรณาการ ในเรื่องของการวิเคราะห์ในการบูรณาการนี้นะครับ สิ่งที่ เป็นสมรรถนะเรื่องของการวิเคราะห์ในการบูรณาการเนี่ยก็คือการ ก็ดูที่ความสามารถของบุคลากร ที่มีความสามารถในการเข้าใจ ในแผนในนโยบายขององค์กรหรือว่าหน่วยงานต่างๆในองค์กร ตัวสมรรถนะในเรื่องของการความสามารถในการคิดในการวิเคราะห์ในการบูรณาการเนี่ยถ้ามาดูรายละเอียดกันตรงนี้นะครับ นี่แหละ ในความสามารถในการคิดในการวิเคราะห์ เดี๋ยวนะ ที่เป็นการคิดการวิเคราะห์แบบบูรณาการเพื่อให้ เกิดการบูรณาการในการทำงานเนี่ย คำจำกัดความในการคิดวิเคราะห์การบูรณาการ ก็คือ ดูที่ความสามารถในการวิเคราะห์ และก็การทำความเข้าใจในเชิงสังเคราะห์ รวมถึงการมองภาพรวมขององค์กรเพื่อจัดให้มีกรอบแนวคิดหรือแนวคิดใหม่ อันที่จะเป็นผลในการสรุปรูปแบบหรือว่าการประยุกต์ แนวทางต่างๆจากสถานการณ์หรือจากข้อมูลในหลายๆด้านหรือว่านานาทัศนะ ซึ่งการ ประเมินสมรรถนะในเรื่องของการวิเคราะห์การบูรณาการนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น5ระดับเหมือนกันนะครับ ระดับที่1เนี่ยก็เป็นเรื่องของความเข้าใจในนโยบายขององค์กรหรือว่าหน่วยงานต่างๆในองค์กร ก็ดูจากพฤติกรรมในความเข้าใจในนโยบาย ความเข้าใจในกลยุทธ์ของหน่วยงานขององค์กรแล้วก็ความสามารถในการนำเอาความเข้าใจนั้นมาวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคโอกาส แล้วก็หน่วยงาน หรือว่าองค์กร ที่ถูกแบ่งออกเป็นประเด็นย่อยๆต่างๆที่ต้องดูว่าอันดับแรกเนี่ยความสามารถในการวิเคราะห์การบูรณาการอันดับแรกคือต้องดูว่าท่านมีความเข้าใจในแผนงานในนโยบายขององค์กรมากน้อยแค่ไหน ถ้าเข้าใจในแผนงานในองค์กรเนี่ยก็ถือว่ามีสมรรถนะตัวนี้อยู่ในระดับที่1ถ้าเกิดว่ามีความสามารถในการเข้าใจ ในแผนงานในนโยบายขององค์กรแล้วสามารถที่จะประยุกต์เอาความเข้าใจ รูปแบบหรือว่าประสบการณ์ ไปสู่ข้อเสนอหรือว่าแนวทางต่างๆในงาน โดยที่สามารถที่จะระบุถึงปัญหาสถานการณ์ปัจจุบันที่อาจ มีความคล้ายคลึงหรือว่าต่างจากประสบการณ์ที่เคยประสบมา ในการกำหนดข้อเสนอหรือแนวทางเนี่ยในเชิงกลยุทธ์ ที่สนับสนุนให้องค์กรหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องบรรลุภารกิจที่กำหนดเอาไว้ หรือให้ปฏิบัติงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จะอยู่ในระดับที่2ในสมรรถนะเรื่องของการวิเคราะห์การบูรณาการงาน เมื่อเข้าใจแผนงานนโยบายซึ่งถือว่าเป็นระดับที่1ประยุกต์ความเข้าใจเป็นระดับที่2แล้วสามารถที่จะประยุกต์เอาทฤษฎีหรือเอาแนวคิดที่ซับซ้อน ในการพิจารณาสถานการณ์หรือการกำหนดแผนงานหรือข้อเสนอต่างๆ โดยการดูถึงพฤติกรรมของบุคลากรที่สามารถประยุกต์เอาทฤษฎีหรือแนวคิดที่ซับซ้อนที่มาจาก องค์ความรู้หรือว่าข้อมูลเชิงประจักษ์เนี่ยในการพิจารณาสถานการณ์แยกแยะข้อดีข้อเสียในประเด็นต่างๆในการปฏิบัติงานขององค์กรหรือของหน่วยงานที่ตนดูแลรับผิดชอบอยู่รวมไปถึงความสามารถในการใช้แนวคิดในการเรียนรู้ เชื่อมโยงอธิบายเหตุผลความเป็นมาแยกแยะข้อดีข้อเสียปัญหาสถานการณ์ประเด็นต่างๆ การประยุกต์เอาความรู้ความสามารถต่างๆมาใช้เนี่ยก็นี่ก็อยู่ในระดับที่3เมื่อเข้าใจในแผนงานประยุกต์เอาทฤษฎี มาใช้แล้วเชื่อมโยงสถานการณ์ใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ในประเทศหรือต่างประเทศ โดยการประเมินการสังเคราะห์สถานการณ์การ ในเรื่องของประเด็นหรือปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองต่างๆอันนี้ก็จะเป็นสถานะในระดับที่4ก็จะมีระดับที่สูงขึ้นก็มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าสามารถที่จะสร้างสรรค์แล้วก็บูรณาการความรู้ใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ในกลยุทธ์ได้เนี่ยก็จะเป็นระดับที่5เป็น สมรรถนะที่ มีความโดดเด่นเป็นบุคลิกหรือเป็นความสามารถของบุคลากรที่มีความโดดเด่นถือเป็นคนที่มี ความเก่งความสามารถในระดับที่สูง ซึ่งก็จะมีความสามารถในการสร้างสรรค์ในการบูรณาการองค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้ในกลยุทธ์การสร้างสรรค์บูรณาการ ในการวิเคราะห์ปัญหาในแง่มุมที่ลึกซึ้ง ถึงปรัชญาแนวคิดเบื้องหลังของประเด็นหรือว่าทางเลือกต่างๆที่ซับซ้อน อันนั้นไปสู่การคิดค้นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเกิดนวัตกรรมที่เกิดขึ้น มีองค์ความรู้ใหม่ๆที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนมาปรับใช้ในองค์กร ในสังคมในการทำงานให้เกิดความ ให้เกิดความสำเร็จให้เกิด ผลสำเร็จในองค์กร อันนี้ก็จะเป็น บุคลิกหรือคนที่ มีสมรรถนะในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ในการบูรณาการในระดับที่สูงขึ้น จากคำถามในข้อนี้นะครับ ที่ถามว่าข้อไหนเป็นสมรรถนะในด้านการวิเคราะห์ด้านการบูรณาการที่ต้องการเนี่ยก็คือต้องการอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือคนที่เข้าใจในแผนและก็นโยบายของ องค์กรหรือว่าของหน่วยงานในองค์กรนะครับในข้อที่7เนี่ยตอบข้อกไก่ ในข้อที่8การประเมินการสังเคราะห์สถานการณ์ประเด็นปัญหาหรือว่าเศรษฐกิจสังคมการเมืองภายในประเทศ และก็ต่างประเทศที่ซับซ้อนเป็นกรอบแนวคิดวิธีการพิจารณาแบบมองภาพองค์รวมเพื่อให้การกำหนดแผนงานหรือว่านโยบายขององค์กรหรือว่าหน่วยงานที่ตนดูแลรับผิดชอบอยู่ มีสมรรถนะในเรื่องของการ วิเคราะห์และก็การบูรณาการนะครับในข้อที่8ตอบข้ององู ในข้อที่9ข้อไหนเป็นการวิเคราะห์และก็การบูรณาการที่ต้องการของหน่วยงานนะครับนี่ก็คือการประยุกต์เอาทฤษฎีเอาแนวคิดที่ซับซ้อนที่มาจากองค์ความรู้หรือว่าข้อมูลในเชิงประจักษ์ในการพิจารณาสถานการณ์แยกแยะข้อดีข้อเสีย ในประเด็นปัญหาต่างๆในการบริการขององค์กรเพื่อให้ องค์กรที่ตนดูแลอยู่นั้น ประสบความสำเร็จมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในข้อที่9ต่อข้อกอไก่ ใน ข้อที่10ครับ ในข้อที่10เนี่ยเป็นเรื่องของสมรรถนะ การสร้าง ให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เรื่องของสมรรถนะการสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในข้อนี้เนี่ย นะครับก็คือเรื่องของการตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญและก็ประโยชน์ของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนนั้น เข้ามามีส่วนร่วม ในการแสดงความคิดเห็น หรือว่าการดำเนินการต่างๆร่วมกันแล้วก็การประยุกต์การเชื่อมโยงการต่อยอดความคิดของทุกภาคส่วน ร่วมตัดสินใจในการดำเนินการต่างๆให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุดข้อที่ไม่ใช่ในข้อที่10เนี่ยตอบข้ององู ในข้อที่11ตอบข้อ คอควายเฉลยให้แล้วนะครับ ในข้อที่12 ข้อไหนเป็นสมรรถนะในการสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมในระดับที่ต่ำสุด ในระดับที่ต่ำสุดนะครับที่เป็นสมรรถนะในการสร้างกระบวนการให้เกิดการมีส่วนร่วม ก็คือ ในข้ององูนะครับการเชื่อมั่นในข้อดีและก็ประโยชน์ของการมีส่วนร่วม หมายความว่า ในการประเมิน5ระดับนั้นเนี่ย ในระดับอันดับแรก ก็คือเนี่ยเรื่องของความเชื่อมั่นในข้อดี และก็ประโยชน์ของการมี ส่วนร่วมของผู้ที่ประชาชนหรือว่าเครือข่ายหรือว่ากลุ่มบุคคลหรือว่าหน่วยงานต่างๆช่วยให้การดำเนินงานของหน่วยงานหรือว่าองค์กรประสบความสำเร็จได้อันนี้เป็นระดับที่1ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ต่ำสุดนะครับ ในข้อที่13ข้อใดเป็นสมรรถนะในเรื่องของ การเกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สมรรถนะที่เกิดการ <coughs> ขอไปครับ สมรรถนะในการเกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับในข้อนี้เนี่ย13 กับ 14 ที่ต้องอ่านเป็นที่ต้องการของหน่วยงาน สมรรถนะในการสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนและเป็นที่ต้องการของหน่วยงานเนี่ยก็คือการสร้าง วัฒนธรรมแล้วก็บรรยากาศแห่ง การมีส่วนร่วม ให้เกิดขึ้นภายในองค์กรอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็มีความยั่งยืน เพื่อส่งเสริมให้เกิดกระบวนการและก็กลไกการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นั่นก็เหมือนกับทฤษฎีพีระมิดแห่งความรู้ สูงสุดของการนำข้อมูล นำสารสนเทศ ถึงจุดหมายปลายทางจุดสูงสุดก็คือการสร้าง วัฒนธรรมก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมขององค์กรนะครับในข้อที่13ในตอบข้อ งองู ในข้อที่14ข้อไหนเป็นการสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การสร้างการให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเนี่ย ทุกข้อใช่หมดเลยนะ แต่ข้อที่มีน้ำหนักมากที่สุดเนี่ยก็คือการตระหนักเต็มใจยอมรับเปิดโอกาสให้ผู้อื่นประชาชนเครือข่ายกลุ่มบุคคลหรือว่า หน่วยงานต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการของหน่วยงานหรือองค์กรเพื่อสร้างและก็ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการ กลไก ที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงและก็ยั่งยืน ในข้อที่14ตอบข้อ กอไก่นะครับ นี่คือตัวอย่างข้อสอบนะครับท่านสามารถที่จะสแกน QR code แล้วก็เข้าไปดูข้อสอบเข้าไปโหลดไฟล์ข้อสอบเนี้ยได้ในกลุ่มไลน์นะครับ เอาละครับในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิทีมงานนะครับทุกๆวันพฤหัสในช่วงเช้าเราก็จะมา เจอกันในทุกวันพฤหัสจนกว่าท่านจะประสบความสำเร็จในฝั่งฝันของท่านนะครับ ในคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิทีมงานนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ